เขาก็มอบหมายประชาธิปัตย์ไปร่างนะคะจนประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้ก็ได้ร่างออกมาแล้วได้ทั้งสิ้น6ประเด็นด้วยกัน
ค่ะ 6 ประเด็นค่ะประเด็นแรกนะคะก็บอกว่าเป็นเรื่องการแก้ไขในมาตรา 256 ก่อนซึ่ง 256 เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นแม่กุญแจลูกใหญ่เลยที่ต้องมาคลายล็อกตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ คือถ้าเกิดสามารถแก้ไข 256 ได้มาตราอื่นๆก็จะทำให้ง่ายขึ้นได้และในเงื่อนไขก็คือว่าจะต้องใช้เสียงเพียง 3 ใน 5 นะคะในหลักการผ่านการเห็นชอบของรัฐสภาตอนนี้มีการพิจารณาทั้งหมดไปแล้วข้อที่ 2 ก็คือการแก้ไขมาตรา 272 อันนี้เป็นเรื่องของสวแล้วนะคะกำหนดให้สวมีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีรวมทั้งการแก้ไขมาตรา 88 และมาตราที่เกี่ยวข้องกับการส่งบัญชีรายชื่อ 3 ก็คือนายกรัฐมนตรีเราจะแก้ไขว่าหากนายกอยู่ในบัญชี 3 คนนั้นไม่สามารถที่จะเสนอได้ก็ให้สภาเสนอชื่อสสเป็นนายกรัฐมนตรีได้ทั้งนี้เป็นการยึดโยงให้นายกรัฐมนตรีต้องมาจากประชาชนค่ะอันนี้คือ2ข้อส่วนข้อที่3พูดถึงการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นจะแก้ไขใน7มาตราก็จะนำรัฐธรรมนูญปี 40 กับ 50 มาปรับปรุงประเด็นสำคัญคือการเลือกตั้งท้องถิ่นทุกระดับต้องมีการเลือกตั้งโดยตรงนะคะการบริหารทรัพยากรของท้องถิ่นต้องเป็นหน้าที่ของท้องถิ่นโดยตรงมีการเสนอเข้าชื่อและถอดถอนเพื่อให้มีข้อจำกัดให้ประชาชนสามารถเข้าไปดำเนินการเสนอข้อกฎหมายได้รวมถึงบทบัญญัติท้องถิ่นได้โดยตรงค่ะในประเด็นที่ 4 คือแก้ไขการตรวจสอบอำนาจรัฐโดยเฉพาะอำนาจของคณะกรรมาธิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเชิญบุคคลมาชี้แจงก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญปี 40 กับปี 50 ประเด็นที่ 5 การตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจและถอดถอนของปปช.ซึ่งตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยให้เสนอผ่านประธานรัฐสภานะคะซึ่งการเสนอเช่นนี้ทำให้การตรวจสอบต้องมายึดโยงกับเสียงข้างมากอีกซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สุจริตโปร่งใสได้ดังนั้นจึงเห็นว่าควรจะกลับไปใช้แบบกลไกเดิมกลไกเดิมคืออะไรคือกลับไปเสนอผ่านองค์กรอิสระจากนั้นค่อยส่งต่อให้ประธานศาลฎีกาค่ะประเด็นที่ 6 คือระบบการเลือกตั้งจะมีการแก้ไข 4 มาตรานะคะกำหนดให้มีสสแบบแบ่งเขต 400 เขตเลือกแบบ 1 บัตร 1 คนและมีสสบัญชีรายชื่ออีก 100 คนขณะนี้กำลังหารือถึงวิธีการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อว่าจะใช้แบบไหนจะใช้ระบบสัดส่วนร้อยละโดยตรงเหมือนเดิมหรือไม่นอกจากนี้จะมีการพูดถึงระบบการตรวจสอบคนที่เข้ามาในระบบการเมืองว่าจะต้องมีประวัติที่ดีงามและมีความโปร่งใสโดยคุณชินวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นะในฐานะที่เป็นประธานวิปพรรคเนี่ยก็บอกว่าทุกฝ่ายร่วมกันยกร่างมั่นใจว่าร่างนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าไม่ได้แก้ทั้งฉบับค่ะตัดปัญหาเรื่องการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและการแก้ไขรายมาตราเนี่ยสามารถแสวงหาความเห็นพ้องต้องกันมากกว่าจะเสนอแก้ไขทั้งฉบับ บอกว่าถ้าเสนอแก้ไขทั้งฉบับต้องไปทำอะไรฮะประชามติอีกนะคะ 2-3 ครั้ง แต่พอเสนอเป็นรายมาตราทำประชามติเพียง1ครั้ง ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องการว่าเราควรถอนฟืนออกจากไฟที่สำคัญหากได้แก้ไขรัฐธรรมนูญในบางประเด็นที่ทำให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นบ้านเมืองก็จะไม่กลับไปสู่จุดเดิมดังนั้นมั่นใจว่าการแก้ไขแบบรายมาตราครั้งนี้คงจะได้รับความร่วมมือและมีความเป็นไปได้เพียงแต่ขอละทุกฝ่ายต้องมีความจริงใจนะคะ
ค่ะร่างนี้เนี่ย